เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
อวสานรถญี่ปุ่น Eco Car เมื่อ BYD Seal ห้า มาเหนือด้วยราคา สวัสดีครับเพื่อนๆ BYD Seal ห้า DM-i เตรียมเปิดศึก พี เอช อี วี ประกบ Toyota Yaris Ativ Hybrid รถใหญ่กว่าในราคาที่ใกล้กัน ตลาดรถยนต์ไฮบริดเสียบปลั๊ก พี เอช อี วี ในไทยกำลังจะเดือด เมื่อ BYD เตรียมส่งไม้ตายใหม่อย่าง BYD Seal ห้า DM-i พี เอช อี วี ประกาศเปิดตัวในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ด้วยราคาเบื้องต้นที่ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งตรงจุดชนกับคู่แข่งอย่าง Toyota Yaris Hybrid ที่มีกำหนดเปิดตัวในอีกไม่กี่วันถัดไป ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แม้ว่า Yaris และ Honda City eHEV จะเป็นรถยอดนิยมในกลุ่ม Eco Car Hybrid แต่ BYD Seal ห้า DM-i มาเหนือด้วยจุดขาย รถใหญ่กว่าแต่ราคาใกล้เคียง พร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่มอบทั้งประสิทธิภาพ และความประหยัดแบบก้าวกระโดด สเปคเด็ด BYD Seal ห้า DM-i ใหญ่ แรง ประหยัด ขนาดตัวถัง ความยาว สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร เทียบเท่ารถซีดาน D segment อย่าง Honda Civic Toyota Corolla Altis Mazda สาม พื้นที่เก็บสัมภาระ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร ขุมพลัง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร กำลังรวมสูงสุดกว่า สองร้อย ม้า แบตเตอรี่ Blade Battery แอล เอฟ พี ความจุ สิบแปดจุดสาม เค ดับเบิลยู เอส อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ดจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางขับขี่ อี วี Mode หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม ระยะทางรวมน้ำมันไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร รองรับการชาร์จ Type ทู ซี ซี เอส Combo เอ ซี หก กิโลวัตต์ ดี ซี สิบห้า กิโลวัตต์ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย เคลม สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ใช้งานจริงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับ ผลิตในไทยพร้อมบุกตลาดแบบเอาจริง BYD ไม่เพียงแค่นำรถเข้ามาขายเท่านั้น แต่ยังเลือกประกอบในประเทศที่โรงงานจังหวัดระยองและได้พาสื่อมวลชน เข้าชมกระบวนการผลิตถึงด้านในโรงงาน สะท้อนความมั่นใจว่า Seal ห้า DM-i จะเป็นหนึ่งในโมเดลเรือธงที่มาเปลี่ยนเกมในกลุ่มรถยนต์ราคาไม่เกิน แปดแสน เมื่อรถ C segment จ่อราคา Eco Car BYD Seal ห้า DM-i กำลังเขย่าความเชื่อเดิมๆที่ว่า รถใหญ่ต้องแพง เพราะนี่คือรถที่ให้ขนาดเทียบชั้น C หรือ D segment แต่เปิดราคาจ่อกลุ่ม B segment Hybrid จากญี่ปุ่นแบบประชิดติดขอบ ถ้าราคาเปิดมาโดนใจ อาจทำให้ทั้ง Toyota และ Honda ต้องรีบขยับแผนรับมือกันอย่างจ้าละวัน จับตา แปด สิงหาคมนี้วันที่ตลาด พี เอช อี วี อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สงครามราคาเริ่มก่อตัวชัดเจน BYD เตรียมจู่โจมรถเล็กญี่ปุ่นที่ครองตลาดมายาวนาน ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ขนาดใหญ่กว่า และระยะทางที่วิ่งได้ไกลกว่า ทั้งยังมาพร้อมความประหยัดแบบจับต้องได้ ใครกำลังมองหารถใหม่ในงบไม่เกิน แปดแสน ต้องรอดูว่า BYD จะจัดราคาหนักขนาดไหน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ได้ไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ